นะคะ
บริเวณที่แสดงก็จะเป็นบริเวณ บนเทเรส
วันนี้สารพัดเรื่องน่ารู้จะนำเสนอ สินค้าชาวเขาเผ่าม้งแล้วก็ชาวเผ่าย้าว วันนี้จะมีกิจกรรมการละเล่นของเด็กๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ แต่รอสักพักนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาชมมาดูมาซื้อได้ที่น้ำตกคลองลานนะคะ
ครับสำหรับช่วงนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับ การแสดงของพี่น้องชนเผ่านะครับ ข้างบน เทเลสหน้าศูนย์บริการหน้าร้านสวัสดิการนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะฮะหากมีเวลา นะครับ หรือว่าสนใจอยากจะชมการแสดงของพี่น้องชนเผ่า นะ ชนเผ่าม้งนะครับ ตอนนี้ ทีมนักแสดงก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะทำการ จะแสดงบริเวณด้านหน้า ตรงนี้เลยนะครับ หน้าศูนย์บริการ บริเวณด้านบนเทเลสนี่นะครับ หน้าร้านกาแฟ หน้าร้านสวัสดิการนะ ก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ มีเวลาว่างนะครับ ก็มานั่งมีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ มีเก้าอี้นะหยิบจับยกไปนั่งกันตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ อาจจะสั่งกาแฟ สดนะก็จะเป็นกาแฟร้อนกาแฟเย็น ชาเขียวชามะนาวนะครับ ที่นี่ก็รสชาติใช้ได้เลยทีเดียวนะกาแฟร้านสวัสดิการนะครับ ก็สั่งมารับประทานมาดื่มแล้วก็นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยนะอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับการแสดงของพี่น้องชนเผ่าม้งนะครับ ก็ สำหรับอุทยานแห่งชาติคลองลานก็จะมีกิจกรรมการแสดงพี่น้องชนเผ่า ปีละ2 ครั้งนะครับ ก็เป็น ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ทางอุทยานแห่งชาติคลองลานก็จัดเป็นประจำทุกปี ปีนี้อาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรนะเนื่องจากมีภาวะของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ ก็เลยทำให้ มีนักท่องเที่ยว ยังไม่มากเท่าที่ควรนะครับ ไม่คึกคักเหมือนที่ผ่านมา
เดี๋ยวเด็กๆมาเต้นแล้วดิฉันจะถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมดูกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ